การดำเนินงานวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการส่งเสริมความร่วมมือในการพัฒนาระบบเกษตรปลอดภัยให้มีความมั่นคงและยั่งยืน จัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลิตภัณฑ์ข้าวอินทรีย์ โดยเปิดโอกาสให้เกษตรกรจากชุมชนในตำบลอีสานเขต อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ เดินทางมาศึกษาดูงานยังวิสาหกิจชุมชนกลุ่มข้าวอินทรีย์บ้านสวายสอ ตำบลสแกโพรง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยทั้งสองชุมชนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในหลายประเด็น อาทิการสร้างแบรนด์ข้าวอินทรีย์ การสร้างสตอรี่ การแปรรูปข้าวอินทรีย์ที่มีคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ตลอดจนศึกษาดูงานการบริหารจัดการโรงสีข้าวที่ได้มาตรฐาน พร้อมทั้งมีการแบ่งปันเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจและการสร้างกลุ่มในชุมชนให้มีความเข้มแข็ง วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบัวทอง จัดอบรมความรู้เรื่องการทำตะกร้าหวายเทียมรุ่นที่สอง ให้กับผู้สูงอายุในตำบลบัวทอง เพื่อนำไปต่อยอดสร้างอาชีพ โดยจัดกิจกรรมขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ในเดือนนี้ยังได้ขับเคลื่อนโครงการวิจัยการพัฒนาตำรับสเปรย์สมุนไพรที่มีคุณภาพด้านความคงตัว ความปลอดภัยและมีประสิทธิผลในการบรรเทาอาการข้อเข่าเสื่อมระดับปฐมภูมิเพิ่มเติม กิจกรรมแรกได้ร่วมกับชุมชนในการจัดเตรียมตัวยาสมุนไพรสำหรับทำสเปรย์ โดยตัวยาจับโปงเข่าแห้งใช้น้ำมันมะพร้าวในการสกัดสารสำคัญ ส่วนยาจับโปงเข่าน้ำใช้เอทานอลในการสกัด หลังจากนั้นนำมาหมักทิ้งไว้อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ได้สารสกัดตามต้องการ และวันที่ ยี่สิบ เมษายน ได้ดำเนินโครงการต่อเนื่องร่วมกับเภสัชกรภัทรพลอุดมลาภ เภสัชกรชำนาญการจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ แปด จังหวัดอุดรธานี โดยจัดอบรมเชิงปฏิบัติการการผลิตสเปรย์สมุนไพรบรรเทาอาการข้อเข่าเสื่อมให้กับชุมชนในตำบลบ้านบัว สี่ สูตร ได้แก่ ยาริดร้อนและยาริดเย็นที่บรรเทาอาการข้อเข่าเสื่อม และยาริดร้อนและยาริดเย็นที่เป็นยาหลอก หลังจากนี้จะมีการนำไปตรวจสอบคุณภาพและความปลอดภัยก่อนนำไปทดลองใช้กับผู้ป่วยในระยะต่อไป ส่วนโครงการอบรมการปลูกและแปรรูปสมุนไพรกะเม็ง ล่าสุดได้พาชุมชนสองแห่งอบรมความรู้เรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์ใช้ในครัวเรือนจากกะเม็ง ใบหมี่และดอกอัญชัน จัดกิจกรรมขึ้นณบ้านทุ่งมน ตำบลเมืองยาง อำเภอชำนิ และบ้านสะคูน ตำบลโคกลาบ อำเภอลำปลายมาศ กิจกรรมด้านการจัดการเรียนการสอนระดับอนุปริญญา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา คณะผู้บริหารและสำนักวิชาการ ได้ร่วมหารือและพูดคุยกับอาจารย์พิเศษวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ เพื่อมอบนโยบายการทำงาน และวางแนวทางการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการจัดประสบการณ์การเรียนการสอนแบบจิตปัญญาสำหรับเด็กปฐมวัย ได้จัดกิจกรรมอบรมผลิตสื่อสำหรับเด็กปฐมวัยให้กับครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในตำบลร่อนทอง ทั้งการผลิตสื่อทำมือ และการใช้เทคโนโลยีผลิตสื่อการเรียนการสอนอย่างสร้างสรรค์ มีครูศูนย์เด็กและผู้สนใจเข้าร่วมอบรมจำนวน ห้าสิบเจ็ด คน
จะต้องเก่งเรื่องสื่อ แล้วก็ต้องเก่งเรื่อง
คณะทำงานด้านไอทีและเครือข่าย พร้อมด้วยคณะทำงานประชาสัมพันธ์วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์เดินหน้าประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาใหม่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างต่อเนื่อง เพื่อรวบรวมเรื่องราวน่าประทับใจของผู้เรียนวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ จัดทำในรูปแบบรายการออนไลน์ชื่อชีวิตติดเรียน ผู้สนใจสามารถคลิกเข้าไปชมได้ใน Facebook Fanpage วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ บี อาร์ ซี ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และ Channel YouTube วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์
โอ้อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ ก็คือจริง ๆ เลยตรงเป๊ะเลยที่เลือกเรียนแล้วก็ดีใจมากที่เลือกเรียนสาขานี้นะครับ เพราะว่า อันดับแรกเลยคืองานที่เราทำเนี่ยอย่างเฉพาะงานโรงเรียนเนี่ย มันมีคอมพิวเตอร์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องมากนะครับ แล้วก็ อย่างเช่นเรื่องการถ่ายภาพเนี่ยก็เกี่ยวข้องแล้วนะครับ เพราะอาจารย์อย่างเทอมเทอมเมื่อกี้เนี่ยก็เรียนเรื่องพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีประโยชน์มากเปิดโลกทัศน์ให้เราเห็น หลาย ๆ แง่มุมของ ของการค้าออนไลน์ แล้วก็หลาย ๆ แง่มุมของ การใช้ คอมพิวเตอร์นะครับ